ดักใส่มองบ่ค่อยได้
ปลาค่อติดครับปลาค่อติด แล้ว เอา งามอยู่ครับ ปลาค่อก็เลย รอยครับ เนื้อเน้นๆ อีกหนึ่งตัว ปลาป่ะล่ะ ก็ดึงเข้าไปใกล้ๆเนี่ย หาโตโร่เลยนี่ สิกันมั่งแล้วกัน ลงไป โอ้ ปลาตะเพียน ที่แท้มันดีอยู่ข้างรักนี่ นี่วะ โอ้ติดกระโดดเลยนี่ มาแล้ว ตะเพียนตัวที่สองตัวที่หนึ่ง พันแน่ ครบเนี่ยนั่นมัน ข้างเหงือกมันไหม โอ้กระทันอยู่บ่ ปลา ตอง
สองตัว
โอ้ ติดข้างกันเลย มีอีกวะ โอ้ ติดจำกันสามตัวเลย เอ้ามันกัดจัง พอดี สอง ห้าตัว ติดเมื่อกี้ผู้เดียวสามตัว ปลาตอง
ออกเที่ยง
ปลายังแห้งมาแต่ติด
ปลาตะเพียน
ปลาตองวะ ปลาอย่างปลาพันธุ์นี่ เพี้ยนวะเอ้ายังข้างใต้ปลายัง มีตัวข้างใต้อยู่ดิ เอ๊ะต่อโอ้ สองมันตายได้บ่ดิ มันติดตะโดนนี่ โอ้ ตัวที่สามเลย ที่สองว่ะ ใกล้กัน ไป ออกมาทางเป็นแปดนี่บ่ มันมักมาทางเป็นแปดเนาะ
มันได้เกี่ยวหยังเนี่ย เรียบร้อยเปลี่ยน
ค่อยได้ปลดได้ทางเป็นแปดนี่ก็เลย ฮะ
โอ้
สลิดบ่
เป็นสลิด
โอ้ตองนี่
ตรงนี้
ใส่ ลงมาน้ำฟู ฟูตรงเลย ไปจมมึงนี่ เพี้ยนว่ะไปจมมึงนี่ ตอง คนตัวนึงปลาตะเพียน บาง ตอง อย่าไปดู ลง ปลาตอง เกิดแม่นลงน้ำ อีกบ่ ใส่กระมังกันเด้อ ปลาตอง ลมแฮง บ่ได้ใส่ไมค์ก็สิได้ยินแต่เสียงลมเนี่ย เว้ย แบตก็เบิด แบตเบิดเลยได้ถอดไมค์ออก เสียบแบต ใช่ละ เห็นปลาแวบๆ โอเค หมดเรียบร้อย กลับบ้านได้ อึ๊บ อึ๊บ โอเคครับผม กูมองเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวไปเป็นผลงานทั้งฟังหมดแล้วครับ เวลาก็สิประมาณ 4 ทุ่ม ไปครับ เจอกันทั้งตะฟังครับ โอ้ หลายอยู่ โอ้ย เพียน 3-4 ตัวอยู่เด้อ ปลาตะเพียนเด้อ 4-5 ตัวพุ่นละ ปลาตะเพียนก็เลย คอตัวหนึ่ง มาครับ พาเบิ่งผลงานชัดๆ ครับผม ผลงานค่ำคืนนี้ครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนก็ได้นะครับเนาะ ปลาตอง ปลาสลิด ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม นี่ครับปลาค่อ โอเคนะครับผม ครับ ปลา สำหรับมื้อนี้ บ่าวอีสานหากินขอตัวลาครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ